ปุ๋ยโลกขาดตลาด 5 ประเทศร้อง FAO ทบทวนผลกระทบ รัสเซียห้ามส่งออกปุ๋ยเคมี สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมช่องคนเล่าข่าว ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับช่องคนเล่าข่าวด้วยนะครับ เรามาติดตามนะครับสถานการณ์ปุ๋ยเคมีกันต่อเลยนะครับ โดยมี 5 ประเทศทางอเมริกาใต้นะครับได้ร้องกับทาง FAO หรือทางองค์การอาหารนะครับและการเกษตรแห่งสหประชาชาติ โดยให้ทบทวนนะครับผลกระทบหลังจากที่ทางปูตินนะครับประธานาธิบดีแห่งราชอาณาจักรรัสเซียนะครับห้ามส่งออกปุ๋ยเคมี มีผลพวงนะครับชาติตะวันตกได้คว่ำบาตรหลังจากที่เบลารุสนะครับผู้ผลิตโปเตสลำดับที่ 2 ของโลกโดนพิษสงครามนะครับภาวะปุ๋ยโลกนะครับขาดตลาดกระทบความมั่นคงของอาหารด้วยเช่นกันครับ และทางรัฐสภาสหรัฐนะครับได้ไฟเขียวกฎหมายให้เงินช่วยเหลือยูเครนนะครับเป็นการฉุกเฉินอยู่ที่นะครับ 1.36 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นเองครับ และในส่วนของทางสงครามที่รัสเซียนะครับได้บุกยูเครนผ่านมาประมาณ 3 สัปดาห์แล้วนะครับ โดยจีนนะครับได้ประกาศหนุนให้มีการเจรจาในรอบที่ 5 แล้ว ขณะที่ทางรัฐสภานะครับสหรัฐได้ผ่านกฎหมายให้เงินช่วยเหลือยูเครนเป็นการฉุกเฉินนะครับในด้านของการทหารและด้านมนุษยธรรมนะครับเป็นจำนวนเงินนะครับอยู่ที่ 1.36 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือประมาณนะครับ 450,000 ล้านบาทนั่นเองครับ ในส่วนของ 5 ประเทศในทวีปอเมริกาใต้นะครับประกอบไปด้วยบราซิล ผู้ใช้ปุ๋ยมากเป็นลำดับที่ 4 ของโลกนะครับและในส่วนของอาร์เจนตินาโบลิเวีย ชิลี และปารากวัยนะครับได้ยื่นเรื่องนะครับเสนอให้กับองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติ หรือ FAO นั่นเองครับโดยให้ทบทวนนะครับถึงผลกระทบจากที่รัสเซียนะครับได้สั่งยกเลิกส่งออกปุ๋ยเคมี และจากที่ชาติตะวันตกนะครับได้คว่ำบาตรเบลารุสผู้ผลิตโปเตสลำดับที่ 2 ของโลกในฐานะที่สนับสนุนรัสเซียนะครับโดยทางบราซิลนะครับฝนตกกำลังต่อเนื่องหลายวันซึ่งจะมีผลกระทบนะครับต่อราคาข้าวโพดและราคาถั่วเหลืองเป็นอย่างมากเลยครับ สถานการณ์นะครับตลาดข้าวโพดล่วงหน้าโดยสัญญาขยับขึ้นนะครับปิดบวกค้านรับข้อมูลยอดขายนะครับที่ส่งออกในสัปดาห์ที่แล้วที่ 2,143,700 ตันทำสถิติสูงสุดนะครับในปี 2021/22 แม้จะมีข่าวนะครับฝนตกในพื้นที่ปลูกของทางทวีปอเมริกาใต้ และในส่วนของสถานการณ์นะครับถั่วเหลืองตลาดโลก สัญญาได้พลิกร่วงลงสู่แดนลบนะครับด้วยทางนักลงทุนนะครับได้ชั่งน้ำหนักระหว่างข่าวที่วันนี้นะครับภาคเอกชนได้ขายถั่วเหลืองให้จีนนะครับอยู่ที่ 9.7 ล้านบุชเชล โดยส่งมอบในปีหน้านะครับปี 2022 จนถึง 2023 กับข่าวฝนตกนะครับต่อเนื่องในทางทวีปอเมริกาใต้ โดยนำน้ำมันถั่วเหลืองนะครับจากคลังสำรองที่ 60,000 ตัน ออกมาให้กับทางภาคเอกชนได้ประมูลซื้อไปใช้ โดยประกาศนะครับจะเปิดประมูลขายเมล็ดถั่วเหลืองที่ 10.9 ล้านบุชเชลนั่นเองครับ และในส่วนของสถานการณ์นะครับราคาข้าวสาลีในตลาดโลก โดยสัญญานะครับได้ขยับขึ้นปิดบวกได้เป็นครั้งแรกนะครับในรอบ 4 วันทำการ แม้ตลาดนะครับค่อนข้างที่จะผิดหวังกับยอดขายของการส่งออกข้าวสาลีในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ โดยที่ทางผู้ซื้อนะครับจากต่างประเทศได้เมินเฉยต่อข้าวสาลีของทางสหรัฐ ด้วยมีราคาที่แพงเกินไปครับ ขณะที่ยูเครนนะครับทำการส่งออกเมล็ดธัญพืช ไปทางประเทศที่มีชายแดนติดต่อกันในทิศตะวันตก โดยคาดว่านะครับจะส่งออกได้ถึง 22 ล้านบุชเชล จากเวลาปกตินะครับที่เคยส่งอยู่ที่ 184 ล้านบุชเชล ผ่านทางท่าเรือในทะเลดำนั่นเองครับ ในส่วนของเงินดอลลาร์นะครับได้แข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับเงินสกุลหลัก ในส่วนของเงินสกุลที่ปลอดภัยนะครับจากการเจรจาในรอบที่ 4 ของรัสเซียและยูเครนไม่ประสบความสำเร็จ อีกทั้งนะครับข้อมูลทางเศรษฐกิจที่พบว่า ดัชนีความเชื่อมั่นนะครับของผู้บริโภคทางสหรัฐ ในเดือนมีนาคมนะครับได้ปรับตัวสูงขึ้นในระดับที่ 59.7 นะครับจากลำดับที่ 62.8 ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ และลดลงนะครับจากที่คาดการณ์ก่อนหน้านี้ว่า ดัชนีความเชื่อมั่นของเดือนมีนาคมนะครับอาจจะอยู่ในระดับ 61.4 นั่นเองครับ โดยในสัปดาห์หน้านะครับทางธนาคารกลางสหรัฐ จะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายทางการเงินนะครับ โดยคาดการณ์ว่านะครับจะมีการขยับขึ้นอัตราดอกเบี้ย เป็นครั้งแรกนะครับที่ 0.25% โดยสัญญาณน้ำมันดิบนะครับที่ WTI ได้ส่งมอบในเดือนเมษายน พุ่งขึ้นนะครับที่ 3.31 ดอลลาร์ หรือ 3.1 นะครับปิดที่ 109.33 ดอลลาร์บาร์เรล โดยสัญญาน้ำมันดิบนะครับที่ WTI พลิกพุ่งสูงขึ้นนั่นเองครับ และในส่วนของข้อตกลงนะครับในด้านของน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติ จากที่ทางรัสเซียกับอิหร่านนะครับเกิดสะดุดลงทำให้ในรอบสัปดาห์นี้นะครับน้ำมันดิบมีราคาลดลงอยู่ที่ 5.5% เช่นเดียวกับสัญญาน้ำมันดิบนะครับโดยได้ส่งมอบในเดือนพฤษภาคม พุ่งขึ้นนะครับที่ 3.34 ดอลลาร์หรือ 3.1% ปิดที่ 112 นะครับ.67 ดอลลาร์บาร์เรล โดยในรอบสัปดาห์นี้นะครับมีราคาลดลงที่ 4.6% นั่นเองครับ และในส่วนของสัญญาทองคำตลาดนะครับโดยได้ส่งมอบในเดือนเมษายน ลดลงที่นะครับ 15.4 ดอลลาร์หรือ 0.77% ปิดที่นะครับ 1,985 ดอลลาร์ออนซ์ โดยในส่วนของเงินดอลลาร์นะครับที่แข็งค่าขึ้น บวกกับประธานาธิบดีปูตินนะครับแถลงการว่ามีความคืบหน้าในการเจรจาระหว่างรัสเซียและยูเครนส่งผลให้นะครับทองคำอ่อนค่าลง แต่ในรอบสัปดาห์นี้นะครับสัญญาทองคำขยับขึ้นอยู่ที่ 0.9% นั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ